ถุงยางแตกป้องกันได้อย่างไร 1. ฝ่ายหญิงควรรีบเข้าห้องน้ำและปัสสาวะออกมาเพื่อขับตัวอสุจิที่อาจอยู่ใกล้ท่อปัสสาวะโดยนั่งยองๆและคลำมิดกล้ามเนื้อช่องคลอดขณะที่นั่งปัสสาวะ 2. ห้ามฉีดน้ำหรือล้างข้างในช่องคลอด เนื่องจากหากยิ่งฉีดตัวอสุจิหรือเชื้อแบคทีเรียจะยิ่งเข้าไปในช่องคลอดมากขึ้น ส่งผลให้เสี่ยงตั้งครรภ์หรือได้รับเชื้อจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ทั้งนี้ การฉีดน้ำเข้าไปในช่องคลอดยังไปล้างแบคทีเรียชนิดดีที่ช่วยป้องกันการเกิดภาวะช่องคลอดอักเสบจากเชื้อแบคทีเรีย 3. ฝ่ายหญิงควรทำความสะอาดอวัยวะเพศตนเองโดยราดน้ำอุ่นที่อวัยวะเพศขณะที่นั่งยองๆบนโถสุขภัณฑ์ 4. ฝ่ายหญิงอาจต้องรับประทานยาคุมกำเนิดฉุกเฉิน ในกรณีที่ไม่ได้คุมกำเนิดด้วยวิธีอื่นโดยรับประทานยาภายใน 72 ชั่วโมงแรกหลังถุงยางแตกเนื่องจากอาจเสี่ยงตั้งครรภ์ได้ 5. ควรเข้ารับการตรวจสุขภาพทางเพศภายใน 14 วันหลังถุงยางแตก หรือเร็วกว่านั้นในกรณีที่เกิดอาการอื่นและควรพบแพทย์เพื่อเข้ารับการตรวจหาเชื้อ HIV ทั้งนี้ปัญหาถุงยางแตกป้องกันได้นะคะ โดยต้องใส่ใจเรื่องการเก็บรักษาและวิธีใช้ถุงยางอนามัยที่ถูกต้องเพื่อลดความเสี่ยงถุงยางแตกดังนี้ 1. เลือกใช้ถุงยางอนามัยให้เหมาะสมกับขนาดอวัยวะเพศของตนเอง 2. ห้ามแกะถุงยางอนามัยออกมาด้วยของมีคม เช่น กรรไกรหรือกัดด้วยฟัน รวมทั้งสวมถุงยางอนามัยอย่างระมัดระวัง เพื่อป้องกันเล็บไปกรีดถุงยางจนเกิดรอยรั่วหรือขาด 3. ตรวจดูสภาพถุงยางอนามัยก่อนนำมาใช้ทุกครั้ง หากพบว่ามีรอยขาดหรือรอยรั่ว ไม่ควรนำมาใช้ 4. ไม่ใช้ถุงยางอนามัยที่หมดอายุ โดยดูวันหมดอายุที่ระบุบนบรรจุภัณฑ์ก่อนนำมาใช้ทุกครั้ง เนื่องจากถุงยางอนามัยจะเสื่อมสภาพเมื่อเริ่มเก่า 5. ควรสวมถุงยางอนามัยเพียงชิ้นเดียว หากสวมถุงยางอนามัยมากกว่านั้น อาจก่อให้เกิดการเสียดสีจนถุงยางอนามัยฉีกขาดได้ 6. ควรสวมถุงยางอนามัยให้ดีก่อนร่วมเพศ โดยใช้มือหนึ่งจับปลายถุงยาง และใช้มืออีกข้าง ค่อยๆ รูดม้วนถุงยางจนถึงฐานอวัยวะเพศชาย ควรให้ถุงยางคุมอวัยวะเพศพอดี และไล่ฟองอากาศออกไปจนหมด 7. ควรเก็บถุงยางอนามัยให้พ้นจากที่ที่มีแสงส่องถึง หรือมีความร้อน เนื่องจากจะทำให้ถุงยางแห้งลงและเสื่อมสภาพ 8. ไม่ควรใช้โลชั่น น้ำมัน หรือสารหล่อลื่นที่มีส่วนผสมของน้ำมัน แต่เลือกใช้สารหล่อลื่นชนิดน้ำเท่านั้น 9. ห้ามพกถุงยางอนามัยไว้ในกระเป๋าเงิน เนื่องจากอาจทำให้ถุงยางพับงอจนรั่วได้ 10. หากพบว่าถุงยางแตกหรือขาดระหว่างมีเพศสัมพันธ์ ควรหยุดกิจกรรมทางเพศทันที และเปลี่ยนถุงยางอนามัยชิ้นใหม่นะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสาระความรู้จากช่อง iHealthy Report ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ